สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มาดูทีมงานเสี่ยแบงค์สายจก โอ้ดินหนืด ใส่กันแบบลั่นๆไปเลย โอ้โห ดินนี่เหนียวมากเลยนะพี่น้องนะ เอา มารับชมการ ถ่ายทำ YouTube ของเราสักหน่อยหนึ่ง กับเจ้าโม่ 130 โอ้โห อันนี้ไล่ลอกพื้นเก่านะครับ ลอกพื้นเก่า ดินในสระก็ ค่อนข้างจะเยอะหน่อย โอ้ มาดูว่าโม่จะใส่กี่ตัก พี่โม่นี่ถือว่าจัดจ้านเลยนะครับ ใส่ไปแล้ว2โอ้ พี่โม่นี่ไปอยู่กับเจ้าของใหม่นี่ สภาพก็ยังกิ๊กเหมือนเดิมเลยนะพี่น้องนะ ก็ ยังใหม่แล้วก็สวยงามเหมือนเดิมไม่มีทิฏฐิเลย อยู่กับล็อกกี้ โอ้โห ผมนี่ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะก็คิดถึง FC ทุกคนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ได้มา ตามสัญญาเนาะ มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดู เหมือนเคยนะครับ มาตามข้อตกลงที่ FC เรียกร้องกันไว้ เดี๋ยวเสี่ยแบงค์จะพาไปดู140อีกที่หนึ่ง วันนี้เดี๋ยวดูเจ้า โอ้ มีเจ้าม้าขาวมาด้วยอีกคันหนึ่ง โอ้ทีมงาน มหาสารคามนะครับผมหรือว่า ทีมงานตัวท็อป เจ้าจ้านในย่านนี้เลยนะพี่น้องนะอ๋อ ฟังเสียงแต่แล้วก็เริ่มออกตัว ได้ ถือว่าไปนิ่มๆโอ้ลื่นไหม ลื่นไหมโอ้แรงจริงๆแรงจริงๆ อันนี้น่าจะปั่นอีกสักประมาณ 4-5 เที่ยวก็น่าจะโอเคนะพี่น้องนะน่าจะวิ่งได้อยู่ ไปแล้ว นี่ก็รอเจ้า ล็อกตัวแรง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถของเจ้าของบริษัทนะคันขาวเนี่ยเพราะว่านะเป็นของเจ้าของเจ้า ซูมิโตโม่130นะครับ ที่เราได้ทำการ ขายให้กับ คนใหม่ไปนะครับผม วันนี้ อ่ะวิ่งเข้ามาแล้ว นี่เขากำลังวิ่งเข้ามาใส่ดินนะ ตัวนี้นี่รู้สึกว่า เครื่องจะแรง แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าไอ้เรื่องเครื่องเนี่ย ของหกล้อเนี่ยผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านรถแมคโครนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าผมพากอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่ะแต่ว่าหล่อครับ สุดหล่อ น่าจะเป็นสุดหล่อของทีมงานแล้วกัน เขาเข้ามาใส่ดิน เดี๋ยวดูการ เข้ามาใส่ว่าจะใส่กี่ตัก ว่าได้กี่เที่ยว ชึบถอยมาแล้ว เจ้าโม่พรจินดานะครับเจอที่ไหนทักทาย คนขับได้นะครับผม บ้านเขาอยู่ที่บรบือนะครับผม อันนี้ทีมงานบรบือนะครับผม ทีมงานอีสานมักม่วนนะครับผม อีสานมักม่วนพาเที่ยว ดี ไม่รู้ว่าสาขานี้เขาชอบสาขาอะไรกันนะ อันนี้สายเขียวพี่น้องเขาเดินสายเขียวไม่ใช่สาย เม็ดกระเทียม หรือว่าสายแอลกอฮอล์นะพี่น้องนะ โอ้โห นิ่มๆซูมิโตโม่ถือว่าใช้ดีนะ ไม่ดีแต่ตรงค่างวดค่างวดค่อนข้างจะแพงไปหน่อย จ้วงใส่จ้วงใส่ อีกงานตัวนี้น่าจะประมาณสัก ภายในอาทิตย์นี้ก็น่าจะจบนะ ที่คิดไว้นะถ้าฝนไม่ตกฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยครับ ช่วงนี้ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจแล้วก็ เดี๋ยวตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ ใส่อีกหน่อยนึงได้หรือเปล่า ไปแล้วเสียงแต่ก็ บีบดังคือกล้อง เจ้าล็อกกี้ขาวก็ เตรียมพร้อมออกตัวกับท่อลั่นๆหรือว่าบังฝุ่นใหญ่ๆโอ้ไปแล้ว เสียงก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะทีมงานนี้นะ ไปแล้ว โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เจอซูมิโตโม่คันนี้ที่ไหนนี่ก็อย่าลืมแวะทักทายกันนะครับผมทีมงานบรบือนะครับผม <laughs> เขามาไกลครับมาจาก มหาสารคามแล้วก็ขุดจนในมหาสารคาม เอา ดูกันใกล้ๆโอ้ไปไหนเนาะเนี่ย แต่งทางหรือเปล่าน่าจะแต่งทางนะพี่น้องนะ เอาไปแล้ว โอ้ เสียงนิ่มครับ โอ้ ก็ ดินก็ติดเกิบเสี่ยแบงค์แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ไปแล้ว <laughs> โอ้ ตัวนี้นี่ถ้าใส่กล้องหลังนี่ผมว่าเหมาะเลยนะเหมาะเลย ถือว่าโอเคเลยนะ เขาลอกทิ้งนะครับลอกตากไว้ก่อนนะครับผม เราจะลอกตากไว้ก่อน บุ้งกีใหญ่ครับบุ้งกี 0.7 คิวนะครับผม นิ่มครับ เกียร์เนี่ยฟุบฟับฟุบฟับเลย อ๋อเอาควักดินแห้งมาใส่ก่อนมันมีแห้งไหมนี่หัวหน้า <laughs> พอเห็นว่ามีแต่ขี้เลนเด้ อ๋อ อยู่กับสายจกเหมือนเดิมวันนี้ อ๋อแต่งทาง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของเราได้ถ่ายทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม